เรียนคณะกรรมการประเมินที่เคารพทุกท่าน ดิฉันนางสาวสะอาดมณีเลิศ ตำแหน่งครูยังไม่มีวิทยาฐานะ สอนในกลุ่มสาระภาษาไทย คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม การต้านการทุจริต ภาษาต่างประเทศ ภาษาอังกฤษ ประจำชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง โรงเรียนบ้านเขาตะคอง อำเภอเกษตรวิสัย จังหวัดร้อยเอ็ด สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขตสอง เปิดสอนในระดับชั้นอนุบาล ถึงมัธยมศึกษาปีที่สาม มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด หนึ่งร้อยหกสิบแปด คน ที่มาและแรงบันดาลใจในการจัดทำคลิปการสอนในครั้งนี้ จากสภาพปัญหา ที่ดิฉันได้จัดการเรียนการสอนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง คือนักเรียนเป็นวัยที่ต้องมีการปรับตัวเป็นอย่างมาก ทั้งทางด้านร่างกาย อารมณ์ สังคม และสติปัญญา ด้วยความแตกต่างระหว่างบุคคล และเป็นรอยต่อระหว่างระดับอนุบาลกับระดับประถมศึกษา ทางด้านร่างกาย กล้ามเนื้อนิ้วมือยังไม่สัมพันธ์กับสมอง นิ้วมือถือเป็นสมองที่สองของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถ้านิ้วมือดีสิบนิ้ว สมองก็จะดีสิบเท่า แต่ถ้านิ้วมือดีแค่สามนิ้ว สมองก็จะไม่พัฒนาอีกเจ็ดเท่า ซึ่งส่งผลให้นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง เขียนตัวหนังสือกลับด้าน หัวเข้าหัวออกผิดข้าง ด้านอารมณ์ นักเรียนไม่สามารถควบคุมอารมณ์ตนเองได้ ดูจากเวลาคุณครูให้ทำกิจกรรมร่วมกับเพื่อน ถ้าเขาทำไม่ได้ เขาจะร้องไห้ และง่วงนอนในช่วงบ่ายของวัน ทางด้านสังคม การเข้าร่วมกิจกรรมกับรุ่นพี่ในโรงเรียน นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งจะส่งเสียงดังและพูดคุยกัน ด้านสติปัญญา นักเรียนไม่มีสมาธิ ขาดความกระตือรือร้น ความตั้งใจในการศึกษา เพราะสมาธิของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง คือ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีค่ะ แต่ที่กล่าวมานี้ ไม่ใช่ว่านักเรียนไม่สามารถพัฒนาได้นะคะ เขาสามารถพัฒนาได้ แต่ต้องใช้การจัดการเรียนการสอนให้เหมาะสมกับวัยของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง โดยมุ่งเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ บนพื้นฐาน ความเชื่อว่าทุกคนสามารถเรียนรู้และพัฒนาตนเองได้เป็นตามศักยภาพค่ะ จากสภาพปัญหาการจัดการเรียนรู้ ดิฉันได้ประเด็นท้าทายเรื่องการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning โดยใช้แบบฝึกการอ่านการเขียนคำที่ผสมด้วยสระลดรูปและสระเปลี่ยนรูปสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง สภาพปัญหาการจัดการเรียนรู้และคุณภาพการเรียนรู้ของผู้เรียน การอ่านการเขียนเป็นทักษะที่สำคัญในชีวิตประจำวัน เพราะเมื่ออ่านออกเขียนได้ ก็จะเกิดความรู้ความเข้าใจนำไปสู่การสร้างความคิด การตัดสินใจ การแก้ปัญหา และก้าวทันต่อเหตุการณ์ปัจจุบัน การจัดกิจกรรมการเรียนรู้กลุ่มสาระภาษาไทยในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง โรงเรียนบ้านเขาตะคอง พบว่านักเรียนส่วนใหญ่อ่านและเขียนสะกดคำไม่ถูกต้อง ซึ่งสาเหตุมาจากนักเรียนไม่มีความรู้ความเข้าใจหลักภาษาไทยในเรื่องการสะกดคำที่ผสมด้วยสระลดรูปและสระเปลี่ยนรูป ซึ่งการเรียนรู้เรื่องคำที่ผสมด้วยสระลดรูปและสระเปลี่ยนรูปนั้น นับเป็นหลักภาษาอีกอย่างหนึ่ง ซึ่งจะนำไปสู่การใช้ภาษา ซึ่งคุณครูต้องจัดการเรียนการสอนให้เหมาะกับนักเรียน ให้มีความเข้าใจอย่างลึกซึ้งและมีประสิทธิภาพสูงสุด วิธีการดำเนินงานให้บรรลุผล ศึกษาเอกสารหลักสูตรสาระภาษาไทย และแนวคิดทฤษฎีการจัดการเรียนการสอน ศึกษาปัญหาของนักเรียน วิเคราะห์นักเรียนเป็นรายบุคคล ศึกษาเทคนิควิธีการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning ศึกษาเทคนิคการใช้บทเพลง การพัฒนาการอ่านการเขียน เพื่อให้เหมาะสมกับเนื้อหาของนักเรียน สร้างแบบประเมินการอ่านการเขียนก่อนและหลังเรียน ประเมินผลการอ่าน การเขียนก่อนการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning โดยใช้แบบฝึกทักษะการอ่านการเขียน ดำเนินการจัดการกิจกรรมการเรียนการสอนด้วยความแบบเหมาะสม และแบบ Active Learning ผลลัพธ์การพัฒนาที่คาดหวัง เชิงปริมาณ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ร้อยละแปดสิบ มีที่เรียนด้วยการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning โดยใช้แบบฝึกทักษะการอ่านการเขียนคำที่ผสมด้วยสระลดรูปและสระเปลี่ยนรูปสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรู้หลังเรียนสูงกว่าก่อนเรียน ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่สูงขึ้น เชิงคุณภาพ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง สามารถอ่านออกเขียนได้ มีความรู้ความเข้าใจในเรื่องการอ่านการเขียนคำที่ผสมด้วยสระลดรูปและสระเปลี่ยนรูป ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ได้อย่างมีประสิทธิภาพ และมีความเข้าใจอย่างลึกซึ้ง สามารถสร้างผลงานออกมาเป็นชิ้นงานและงานกลุ่มออกมาเป็น Mind Mapping ตามที่เขาเข้าใจ และสามารถนำไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันได้ สิ่งที่สำคัญและการต่อยอด การเตรียมความพร้อมช่วยให้การจัดการเรียนรู้ได้อย่างรวดเร็ว การจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning เป็นวิธีที่สามารถใช้ได้ในการจัดการเรียนรู้หลายสาขา ไม่จำเป็นต้องเป็นวิชาภาษาไทยเท่านั้น การพัฒนาวิธีการจัดการเรียนรู้การสอน เป็นกระบวนการที่ต้องพัฒนาไปเรื่อยๆ เพื่อให้อยู่ในระดับที่สูงสุด